ครับวันนี้ก็ผมจะมามาดูอะไหล่ เวฟร้อยสิบไอนะครับที่เคลมปัญหาเครื่องดังนะครับเครื่องดังเนี่ย ที่เจอกันเยอะมากเลยนะครับสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เวฟร้อยสิบเนี่ยครับเขาเคลมตัวไหนบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาให้ดูครับมือ ที่ศูนย์ผมมีมาคันหนึ่งนะครับส่งมาเมื่อวานก่อนเคลมผ่าน เอ่อเขามาเคลมผ่านสาขานะครับผมให้ลูกค้าเห็นสาขานะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ก็ ก็หลักๆเลยก็แน่นอนครับดังลูกปืนแคมนะครับปัญหาหลักๆแต่ว่าตัวนี้เอ่อผมเปลี่ยนใส่รถ เปลี่ยนใส่รถให้ลูกค้าแล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณรหัสตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เขาส่งมาให้อันนี้เป็นตัวที่เปลี่ยนออกนะครับตัวที่มันดังนะครับนี่ลูกปืน ลูกปืนตัวนี้นะครับที่มันดังเปลี่ยนลูกปืนก็น่าจะหายนี่ฮะ นี่มันมีรอยรอยรอยกระชากนะครับเดี๋ยวตรงนี้ นี่รอยกระชากของลูกปืนที่มันดังก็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 นะครับก็คือตัวนี้หลักๆเขาส่งมาอันนี้ผมใส่ไปลอง ให้ลูกค้าก่อนคันหนึ่งนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับก็ เขาเขาเคลมให้เยอะนะครับตัวนี้ฟรีเลยนะครับพวก ยางกิ้งโซ่นะครับ อันนี้เป็นซีล ก็จะเป็นซีลเอ่อซีลฝาครอบไอ้ตั้งวาล์วตรงนั้นนะครับ สปริงตัวดันโซ่นะครับอยู่ข้างในนะครับแล้วก็โซ่ราวลิ้นนะครับ นี่โซ่ราวลิ้นหกอ่าเก้าสิบข้อนะครับของตัวใหม่เลยนะครับ รหัสนี้เลย แล้วก็นี่ อ่าตัว มันเป็น เออเขาเรียกว่าแกนเอ่อ ที่มันจะมีตัว ดันโซ่เขาอยู่เข้าไปอยู่ข้างในนะครับตัวนี้เป็นตัวครอบอยู่ข้างในนะครับ โอเคแล้วก็ แกนดันโซ่นะครับเขาเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตุจุกปิด นะครับฝาครอบอันด้านข้างฝั่งอันเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับซีลตัวนี้ ส่วนมากก็จะมีแต่ซีลนี่แหละครับแล้วก็แกน ซีลแกนดันโซ่นะครับนี่เป็นยางยางยางปลายจุกแล้วก็ เฟือง เป็น ลูก ลูกกิ้งลูกกิ้งโซ่ราวลิ้นนะครับตัวอยู่ในข้างในนั่นนะครับ โอเคแล้วก็กิ๊บล็อกนะครับ แล้วก็ น็อตน็อตขันข้างล่างแล้วก็ซีลนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ประกินฝาครอบจานไฟ ครับประมาณนี้ อันนี้เคลมให้ฟรีนะครับกรณีลูกค้า ทำตามเงื่อนไขของ เอ พี Honda นะครับการมาเช็คระยะที่ศูนย์นะครับรถไม่ได้ปรับแต่งนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นเองนะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทางศูนย์ตลอดนะครับเราก็จะดูในสมุดเช็คระยะเขาก็จะเคลมให้ฟรีๆเลยนะครับทุกอย่างตามนี้นะครับ สาเหตุหลักๆมันก็จะเกิดจากตัวนี้แหละครับมันมันมีปัญหาจากตัวนี้ก่อนนะครับมันก็เลย ทำให้มันจะขึ้นไปดันโซ่นะครับตัวนี้ หลักๆนี่ ถ้ามันดังโซ่นี่ต้องแก้ไขตัวนี้ก่อนเลยนะครับ หลักๆคือตัวนี้มันมีปัญหานะครับ แต่ตัวนี้เขาส่งมาให้ใหม่นะครับให้ผมเคลมให้ลูกค้าใหม่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มี วิธีใส่ให้นะครับเพราะว่า ดูดูเอาใน YouTube นะครับวิธีใส่ก็ผมไม่ค่อยอยากทำสักเท่าไหร่ไอ้วิธีใส่เพราะว่ามันมีคนทำเยอะแล้วเดี๋ยวเออช่างทำอย่างนั้นผิดอย่างนี้ผิดไม่เอาดีกว่าผมขอรีวิวแบบนี้ดีกว่านะครับ นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเคลมให้ฟรีก็จะมีเอกสาร เอกสารเคลมนะครับเอกสารเคลม นี่ครับ เอกสารเคลมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แน่ๆหลักๆหลักๆต้นเหตุมันเกิดจากตัวนี้นะครับต้นเหตุหลักๆนะ นะครับมันก็จะไปทำให้โซ่มันตึงแล้วก็รั้งลูกปืนแล้วมันดังนะครับลูกปืนก็ทำงานหนักนะครับ แล้วลูกปืนมันก็จะเสียนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งกัน ก็จะเป็นเอกสารซีมเคลมตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นราคาของแต่ว่าเราให้ดูแต่ว่าพวกของเนี่ยลูกค้าไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเครื่องดังนะก็เข้าไปในศูนย์ Honda เลยนะครับ โอเค โอเคครับประมาณนี้ครับ